สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับวันนี้ประจำการที่สาขา 2 เหมือนเดิมนะครับก็จะมาอัปเดตรถจากสาขานี้ให้หมดนะครับ มีรถสวยๆนะครับวันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ อยู่ซอยเสรีไทย 95 นะครับมินบุรีนะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับเหมือนเดิมติดถนนใหญ่เลยนะ ใครแวะเวียนเข้ามานะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ติดถนนใหญ่เสรีไทย 95 นะครับมีรถสวยๆนะครับมาอัปเดต นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนนิดนึงนะเป็นรถตู้นะครับเพราะว่ารถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะมีประมาณ 40-50 คันเลยนะครับราคาจะถูกกว่าท้องตลาดที่อื่นเยอะมากนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ 579,000 บาทนะครับไปจนถึง 700,000 นะครับก็แล้วแต่ปีรถแล้วก็ที่เป็นแบบว่าชุดแต่งอะไรต่างๆ VIP อะไรอย่างนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้ VIP จนแบบบุหลังคาติดเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมีเบาะ VIP นะครับเบาะที่นั่ง3แถวอะไรต่างๆที่ปรับเซตกันมาอย่างดีนะครับตอนนี้ก็อยู่กัน3คันข้างหน้านะครับ ก็คือคันซ้ายสุดเนี่ยผมเก็บไว้เป็นไฮไลท์ก่อนเพราะว่าคันซ้ายสุดเนี่ยหล่อมากนะครับ นี่นะครับแค่ดูจากฟิล์มหน้ารถก็รู้แล้วนะครับแล้วก็ขนาดส่วนสูงก็รู้เลยนะครับว่าหล่อขนาดไหนนะครับคันซ้ายสุดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาถึง2คันนี้ก่อนนะครับทะเบียนก็เราเป็นป้ายฟ้าแล้วนะครับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับสะดวกสบายมากนะครับคันที่อยู่ข้างหน้านะครับก็ราคา 640,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะครับเป็นรถตู้ Toyota Commuter นะครับ 2.0 เอ้ย 3.0 นะครับ เป็นปี 2015 นะครับ 640,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเป็น Commuter 3.0 นะครับเกียร์ manual นะครับปี 2015 นะครับ ที่เพชรยนต์เรามีตั้งแต่ปี 14 จนถึงปี 18 นะครับผมสำหรับใครที่ชอบ Toyota Commuter นะครับซื้อรถไว้ใช้งานใช้ในบ้านใช้ในครัวเรือนได้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าตัวรถนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับทั้งคันเลยนะครับดูสีนะครับสีเดิมทั้งคันกระจก Toyota แท้ทุกบานรอบคันนะรถไม่มีโดนหน้าโดนหลังแน่นอนนะครับ ไฟตัดหมอกมาครบนะครับคันนี้ทะเบียน 4104 นะครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับผมรถตู้ก็ไม่ต้องบรรยายเยอะเลยนะครับดูยังไงนะครับดูง่ายๆเพราะว่าตัวถังเขาเป็นแบบเงาแสงอะไรเยอะมากเลยนะครับดูได้เลยนะครับแผงประตูนะครับ ด้านข้างอะไรต่างๆสีเดียวกันทั้งคันนะครับกระจกแท้ทุกบานนะครับสวยๆเลยนะครับรถไม่มีโดนหน้าโดนข้างมาแน่นอนนะครับ ไม่มีเคาะทำสีไม่มีตัดแต่งตัวถังนะครับรถบริษัทเพชรยนต์นะครับขายรถแท้รถดีนะครับ ไม่มีย้อมแมวนะครับไม่ใช่รถดีไก่นะ ชุดกันชนด้านหน้านะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกระจังโครเมียมนะครับมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้นะ นี่นะรถเดิมๆนะครับชุดเดิมๆทุกอย่างเนี่ยหม้อน้ำอะไรแผงคอยแอร์อะไรเดิมๆหมดนะครับทุกจุดเลยราคา 640,000 นะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่า รถสวยนะครับรถสวยมากเป็นปี 2015 นะครับ 640,000 นะครับกระจกแท้ทุกบานนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในนิดนึงนะครับคันนี้ก็ข้างในก็จะเป็นสภาพเดิมโรงงานนะครับรถที่บริษัทเพชรยนต์เราเน้นขายรถสภาพเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากหารถตู้วิ่งงานนะครับ วิ่งร่วมหรือวิ่งอะไรก็ได้เลยติดต่อมาได้เลยเรามีประมาณ 40-50 คันเลยนะครับเพราะว่าเรามีโกดังนะครับโกดัง3นะครับเอาไว้เก็บ รถเยอะแยะมากมายเลยนะครับตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับรถสมบูรณ์มากจริงๆนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับนี่นะครับ5 speed พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเดิมแอร์เดิมนะครับ แอร์เป็น manual นะครับมีเปิดแอร์หลังนะครับแล้วก็ปุ่มปิดเปิดไฟในรถนะครับอันนี้เป็นปุ่มแอร์หลังนะครับ แอร์เป็น manual ก็ใช้งานง่ายแหละครับผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เลยนะครับเข้าใจกันง่ายๆนะครับตัววิทยุอันนี้ก็มีการเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับรถที่บริษัทของเรานะเน้นขายรถเดิมนะครับผมบอกก่อนนะครับเน้นขายรถเดิมเนี่ย book service อะไรครบหมดนะครับคู่มือมีหมดตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับรถตู้ของเรานะ Toyota Commuter ดูนะครับทางขึ้นอะไรนี่เนียนๆนะไม่มีถลอก เม็ดอาร์คอะไร robot อยู่ครบหมดเลยนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับดูตะโคงตะเข็บหลังคานะครับดูได้เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับรถบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับคัดเกรดคุณภาพทุกคันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Commuter นะครับปี 2015 นะครับกับราคา 640,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะด้านบนตู้แอร์เดิมนะครับสวิตช์เดิมหมดนะครับ รถเดิมทั้งคันนะครับผมบอกเลยหลังคาไม่มีผุไม่มีแบบ คราบยันอะไรนะครับดูนะครับเดิมๆนะครับเดิมหมดทุกจุดนะครับ แอร์เพดานเดิมนะครับมันก็จะมีอยู่3แถวนะครับมีตรงกลางนี้ด้านหลังนะครับแล้วก็ตรงท้ายแต่คันนี้เพิ่มเติมก็จะมีดอกลำโพงนะครับเป็นเสียง เป็นเขาเรียกว่าเป็นดอกไว้นะครับที่เป็นเสียงแหลมเสียงกลางด้วยนะครับแล้วก็มีแบบ sub bass เล็กๆในตัวนะครับใครหารถไว้ใช้งานคันนี้เลยนะครับเป็นเบาะหนัง3แถวเรียบร้อยอย่างดีนะครับ สวยๆนะครับมีพรมให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะ ด้านล่างก็ปูพรมให้เสร็จสรรพนะครับไม่ใช่พื้นกระดานแน่นอนนะครับคันนี้ 640,000 บาทนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยๆมีพรมกระดุมเข้ารูปนะครับตรงนี้ก็ทำมาให้ใหม่แล้วนะครับเป็นที่เก็บของเครื่องมือแม่แรงอะไรต่างๆนะครับ ทุกจุดอยู่ครบหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บแม่แรงที่ซ่อนหรือที่ซ่อนตังเมียในรถตู้ก็ได้นะอยู่ตรงนี้นะครับ พูดเล่นนะครับไฟอะไรต่างๆก็ติดครบทุกจุดนะครับตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับสำหรับรถตู้ บางทีเขาเอาไว้เก็บแบบ บางทีถุงเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วางด้านบนได้นะครับนี่ถุงเครื่องมืออยู่ด้านบนนี้นะครับ โอ้ผมบอกเลยนะว่าคันนี้นะครับสวยมากๆนะครับสำหรับ Toyota Commuter นะครับรถเดิมโครงสร้างเดิมนะครับเดิมทุกจุดนะครับดูได้เลยนะครับ ประตูนะครับด้านข้างนะครับต้องบอกเลยว่าสภาพนี่สวยสุดเลยนะครับ นี่นะให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับสบายใจได้แน่นอนนะครับ นี่นะ สวยๆนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ Toyota Commuter นะครับ 3.0 Manual 5 Speed กระจก Toyota แท้ทุกบานก็คันนี้เลยนะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ โอ้โหด้านหลังนี้ต้องบอกสรรพคุณก่อน มันมีอะไรบ้างเนี่ย มันมีกระจกมอง จริงๆ กระจกตรงนี้มันต้องปรับขึ้นประมาณเนี้ย เพราะว่าเขาเอาไว้มองที่ว่ามันสะท้อนลงพื้นนะครับ เพราะว่ารถมันมีลักษณะแบบนี้มันต้องใช้ เพราะว่าบางทีอาจจะมีเด็กอยู่ข้างหลัง เด็กอยู่ข้างหลัง หรือว่าลูกหมาลูกแมวสิ่งของอะไรที่วางอยู่ด้านหลังของเราอ่ะ มันต้องมองจากสะท้อนกระจกอันเนี้ยมาจากข้างหน้านะครับ สะท้อนจากข้างหน้าลงพื้นนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ให้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่3ให้ที่ฉีดน้ำฝนใช้งานได้ 100% ใบปัดนะครับ สามารถยกได้อย่างนี้นะ กระจกด้านหลังก็มีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับผม มีคาดหลังเป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมโลโก้โตโยต้าใหญ่ ๆ เลยนะครับ อันนี้ก็ไฟท้ายแท้เดิมนะครับ โรงงานเลยนะครับ โครงใสๆไม่มีแตกร้าวเลยนะครับ ผมบอกเลยดูตะเข็บฝาท้ายนะดูร่องฝั่งนี้นะครับ แล้วดูร่องฝั่งนี้ ให้ดูกันอย่างนี้เลยนะครับ ว่ารถเดิมๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับออปชั่นครบนะครับ ก็คือตัวรถในบอดี้เดิมทั้งคันนะดูเส้นดูแสงได้เลยนะครับล้อเดิมแม็กเดิมนะครับ เป็น6รูร้อยนะครับ ยางก็เป็น Bridgestone ติดรถมาเลย ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะครับสำหรับรถตู้คันนี้นะ คันอื่นอาจจะไม่มีนะ แต่2คันนี้แต่คันกลางเนี้ยมีนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับ ฝาท้ายก็โอ้โหค่อนข้างหนักสำหรับ Toyota Commuter หนักมากนะครับ นี่นะครับก็เป็นถ่ายจากด้านหลังเข้าไปนะครับ ตัวเบาะด้านหลังไม่มีฉีกขาดนะครับ สมบูรณ์ทุกจุดนะ มีพรมกระดุมให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ ครบๆเลยนะครับคันนี้นะ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ซีลเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารถสวยมากคันนี้นะครับ ราคา 640,000 เท่านั้นเองนะครับ เป็นรถปี 2015 นะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ มีลำโพงด้านหลังให้ด้วยนะ ใครอยากหารถไปใช้งานสภาพเดิมสภาพสวยติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ นอกจากรถกระบะรถครอบครัวแล้วนะครับ เรายังมีรถตู้นะครับ ไว้เสิร์ฟคุณลูกค้านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ในตัว Toyota Commuter นะครับ เครื่อง 3.0 นะครับ เกียร์ manual และเกียร์ออโต้เรามีหมดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ หรือจะเป็นคันนี้นะครับ ถ้าคันนั้นราคาแข็งไปดูคันนี้นะครับ 615,000 บาทนะครับ คันนี้นะ ป้าย12ป้าย1025เนี่ยนะครับ 615,000 บาทนะครับ เลขไมล์110,000 กิโลนะครับ คันนี้เป็นปี 2014 นะครับ ก็มาประจำการอยู่ที่สาขา 2 นะครับ รถบอดี้เดิมทั้งคันเหมือนกันนะครับ ใครสนใจนะครับ Toyota Commuter เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0626407776 นะครับ นี่นะครับ กระจก Toyota ทุกบานนะครับ ผมเดินไล่ให้เลยนะครับ ตัวรถนะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับมองเห็นไหมเอ่ยกระจก โตโยต้าแท้ทุกบานนี่นะครับ เดินไล่ให้ทุกบานเลยนะครับว่ารถเราเดิมขนาดไหนนะครับใครสนใจนะครับหารถตู้ไว้ใช้งานใช้ในครัวเรือนใช้ในครอบครัววิ่งทัวร์ส่งนักเรียนได้เลยนะครับติดต่อได้นะครับ นี่นะครับ automotive แน่นอนโตโยต้านะครับผมบอกเลยว่ารถบริษัทเรานะขายรถเดิมนะครับตะเข็บหลังคาอะไรเดิมหมดนะครับดูได้เลยนะ ตัวรถนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนรถบริษัทของเรานะรถตู้นะครับเน้นขายสภาพดีนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ นี่นะบอกเลยนะครับคันนี้เป็นยางดันลอปนะครับเป็นล้อกระทะนะครับปี 2014 นะครับคันเมื่อสักครู่เป็นล้อแม็กนะครับอัลลอยปี 2015 นะครับ คันเมื่อสักครู่ 640,000 นะครับคันนี้นะครับ 610,000 นะครับ 5,000 บาทนะครับ สวยๆเลยเบาะหนังนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ทุกจุดครบหมดนะครับแน่นอน book service มีอะไรเล่มมีให้ครบหมดเรียบร้อยนะครับ คันนี้รถโอนเข้าบริษัทแล้วนะครับโอนเข้าบริษัทเพชรยนต์แล้วนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ วิทยุเป็นของ Pioneer นะครับมีรีโมทมาให้ด้วยนะ ส่วนตัวแอร์ก็เหมือนเดิมนะครับเป็น manual แล้วก็มีที่เปิดไฟนะครับเปิดแอร์หลังให้เหมือนเดิมนะครับเบรกมืออยู่ใต้คอพวงมาลัยนะครับเป็นเกียร์ manual นะครับ6 speed พวงมาลัยเดิมๆหลังคาเดิมๆนะครับสวยมากคันนี้นะ นี่นะครับชุดหลังคายังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับแอร์3ช่องนะครับ9จุดนะครับ เป็นหลังคาสูงนะครับใช้งานง่ายนะดูตัวเบาะนะครับสภาพความสมบูรณ์นะผมบอกเลยว่าหาไม่ได้แล้วนะครับรถ Toyota Commuter หรือรถตู้ที่สภาพสวยขนาดนี้นะ ดูซอกประตูนะครับ ข้างหน้านะเดิมๆนะครับหาจากไหน ถ่ายให้ดูทุกจุดนะครับครบทุกจุดสวยๆเงาๆนะครับต้องบอกว่าใครที่กำลังอยากได้รถตู้นะครับ ที่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับหารถไว้ใช้งานนะครับนี่ติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับ เพดานอะไรนะครับใหญ่นะครับเป็นเพดานสูงนะตัวเนี้ย แล้วก็เป็นเบาะหนัง3แถวให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะมีบาร์จับให้เรียบร้อยครบทุกจุดเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับผมก็ให้ดูกันอย่างนี้เลยนะครับว่ารถเราเดิมๆนะครับเป็นอาร์คทุกอย่างเดิมหมดนะครับรถ ทุกจุดแท้จากโรงงานไม่มีย้อมแมว นะครับอยากดูตรงไหนผมให้ดูหมดนี่ได้เลยนะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ หัวน็อตนี่ไม่มีขยับนะครับแต่ละจุดนะครับแล้วก็แน่นอนมีตรงนี้เขาทำมาให้แล้วเนาะ ตัวเบาะก็ทำมาให้ส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ mark เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ หาจากไหนครับรถตู้ Toyota Commuter สีสวยขนาดนี้นะครับเงาแวบทั้งคันนะครับผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสาวก Toyota Commuter นะครับตอนนี้นะครับมาประจำการนะครับอยู่ที่สาขา2 3คันนะครับแล้วก็แน่นอนคันที่ผมบอกว่าเป็นไฮไลท์ก็คือ คันนี้ต้องบอกว่าออปชั่นจัดเต็มนะครับชุดแต่งเต็มระบบนะครับ แต่ราคาเป็นกันเองนะครับ 630,000นะครับ เปิดไปที่ 630,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Toyota Commuter นะครับ เป็น TRD นะครับ สุดหล่อคันนี้นะครับ ทะเบียน 6747 นะครับ ติดฟิล์มรอบคันนะครับ หน้า 60 นะครับ รอบคัน 80 เลย รถตู้จับเด็กนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ครับ เป็นรถตู้ปกตินั่นแหละนะครับ แต่เขามาแต่งแบบ มีชุดลงชุดโหลดอะไรให้นะเนี่ยดูเดิมๆหมดเลยนะครับรางน้ำสวยๆนะครับ สีแท้เดิมทั้งคันนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ ดูได้เลยนะครับ ตัวสีนี่ฟังเสียงนะครับ เดิมๆนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยนะครับ สภาพเดิมนะครับแผงประตูเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ใครที่กำลังสนใจ Toyota Commuter นะครับ หารถไว้ใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่าซื้อกับผมนะครับเพชรยนต์นะครับ ไม่มีพลาดแน่นอนนะครับ ตอนนี้เรามีประจำการอยู่ 40 กว่าคันนะครับสำหรับรถตู้นะ มีเยอะมหาศาลเลยลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาจากต่างจังหวัดนะครับ ขับรถมาดูกันคันจริงนะ ว่ารถเราสวยขนาดไหนนะครับ รถเรามีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คันนี้ก็เป็นชุดเครื่องเสียงของ JVC นะครับ แล้วก็มี preamp นะครับ คันนี้มีชุดเครื่องเสียงลำโพงให้เรียบร้อยนะครับ แอร์ manual นะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิม ตัวรถไม่มีตัดแต่งตัวถังพวงมาลัยมันพวงมาลัยหนัง3ก้านนะครับ สวยๆเลย มีบาร์มี ม่านให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะ คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่านี่นะครับ สวยมากนะครับ ผมบอกเลยว่าเบาะ VIP ตั้งแต่คนขับ VIP ตั้งแต่คนขับมาเลยนะครับ จนมาถึงคนนั่งด้านซ้ายนะครับ ก็เป็น VIP จ๋าๆเลยคันนี้นะครับ ราคา 630,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Toyota Commuter 3.0 คันนี้นะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ ดูได้เลยนะครับ เห็นกันไม่เต็มนะครับ ตู้แอร์เดิมนะครับ ตู้แอร์เดิมนะครับ แต่มีจอกลางมาให้นะคันนี้นะครับ เจ้าของไม่ต้องไปติดเองนะ มีจอกลางมาให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ สตาร์ทเครื่องเปิดการ์ตูนให้ลูกดูได้เลยนะครับ ตัวแอร์ก็เป็นเดิมหมดนะครับ วิทยุนี่ผมบอกเลยว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบ ดูชุดเครื่องเสียงนะครับ เป็นของ Bosrich นะครับ เป็นของ Bosrich นะครับ ของแพงมาก นะครับ ชุดเครื่องเสียงติดรถทำให้ใหม่แล้วนะครับ อันนี้นะนี่นะครับเป็นชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะครับ Bosrich นะครับ preamp มาพร้อมนะครับ นี่มีตู้ sub อยู่ด้านหลังด้วยนะครับคันนี้นะผมบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็น VIP หมดเลยนะครับ เป็นเบาะ VIP 3 แถวที่เป็น VIP จริงๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะพับได้นะครับ ตัวเบาะพับได้พับแขวนขึ้นมาข้างบนนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ 630,000 เท่านั้นเองนะครับสำหรับรถตู้ Commuter แต่ง VIP นะครับ สวยๆ คันนี้นะครับ กับ Toyota Commuter 3.0 นะครับ ชุดแต่ง TRD นะครับ สวยๆ เลยนะครับ ผมบอกเลยมีจอกลางให้ด้วยนะครับ นอกจากที่เป็นชุดแต่ง TRD แล้วมีการจัดทรงมาแล้วนะครับคันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ยังมีปลายท่อมาด้วยนะครับ แล้วก็กระจกไล่ฝ้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์หลังนะครับ แต่มีปลายท่อด้านหลังมาให้นะครับ เป็นปลายลุ้งนะครับ เสียงไม่ดังนะครับทำเพื่อสวยงามเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะ Toyota Commuter นะครับผมบอกเลยว่าชุดใหญ่จัดเต็มนะครับคันนี้ 630 นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะครับ กระจกนี่ เนียนตานะครับ ก็คือเป็นสีฟิล์มแบบสีแบบสวยๆเลยนะครับ ตัวเนื้อสีก็สีเดิมนะครับ ทั้งคันเลยดูนะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเฉพาะรุ่นเลยนะครับ เป็น TRD นะครับ พร้อมยาง Firestone นะครับ ก็มีการจัดทรงให้แล้วนะครับหล่อๆนะครับคันนี้ กระจกก็โตโยต้าแท้เหมือนกันทุกบานนะครับ รถสวยๆนะครับ ใครหารถไว้ใช้งานนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับกับผมเนสเพชรยนต์นะครับ มีรถสวยนะครับ ไว้เสิร์ฟลูกค้าไว้บริการลูกค้าทุกคันนะครับ หารุ่นไหนนะครับ ก็ลองโทรเข้ามาถามได้นะครับ ทักเข้ามาถามกันได้นะครับ บางทีรถเข้ามาเนาะเข้ามาตลอดนะครับ แต่ว่าอัปเดตไม่ทันนะครับ ใครหารุ่นไหนโทรเข้ามาแจ้งผมไว้ก่อนผม add ไลน์เก็บไว้นะครับรถมาถึงปุ๊บผมส่งให้ดูนะครับ จะได้มาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าคันนี้สวยมากนะครับ ทั้ง3คันนี้ที่ผมนำมาเสนอวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าสวยทุกคันจริงๆนะครับ เป็น Toyota Commuter นะครับ ตัว 3.0 มีตั้งแต่ปี 15 กับ 16 นะครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ 619 นะครับ ไปจนถึง 640 นะ ทั้ง 3 คันนี้นะครับ 619 นะครับ 640 แล้วก็ 630 นะครับ ใครสนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ